มีวาระพระบาลีบทหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ ในปิลินทวัจเถราประธานว่า เราได้ถวายที่นอนในพระสุคตเจ้า และในคณะสงฆ์ ผู้ประเสริฐสุดแล้ว ย่อมได้เสวยอานิสงส์6ประการอันสมควรแก่กรรมของเรา คือเรามีร่างกายที่สมส่วน อันบุญกรรมทำแต่ง เป็นผู้อ่อนโยน มีรูปงามน่าดู เราย่อมได้ญาณอันประเสริฐ นี้ก็เป็นผลแห่งการถวายที่นอน เราย่อมได้ผ้านวม ผ้าลาดลายรูปสัตว์ ผ้าลาดทอด้วยไหม ผ้าลาดอันวิจิตร ผ้าลาดอย่างดี และผ้ากำพลต่างๆเป็นอันมาก ย่อมได้ผ้าปวารกะ มีขนอ่อนนุ่ม ผ้าทำด้วยขนสัตว์อ่อนนุ่ม ในที่ต่างๆ นี่ก็เป็นผลแห่งการถวายที่นอน เมื่อใด เราเป็นผู้รำลึกถึงตน เมื่อนั้น เราเป็นผู้ไม่เปล่า มีฌานเป็นที่อาศัย นี้ก็เป็นผลแห่งการถวายที่นอน การทำบุญทุกอย่าง จะอำนวยผลที่ดีแก่เราเสมอ ต่างกันแต่ว่า จะส่งผลช้าหรือเร็ว ทำถูกเนื้อนาบุญหรือเปล่า ถ้าก่อนให้มีจิตเลื่อมใส ให้แล้วก็มีความเบิกบาน หลังให้ ก็หมั่นตามระลึกนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆไม่รู้สึกเสียดาย ในวัตถุทานที่ได้ถวาย ตัดขาดออกจากใจไปแล้ว ใจเกลี้ยงเกลา ปลอดจากความตระหนี่ วัตถุทานที่ถวายก็บริสุทธิ์ เจตนาที่จะถวายก็บริสุทธิ์ เมื่อความบริสุทธิ์เหล่านั้น มาประมวลรวมกันกับปฏิคาหก คือผู้รับ ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยม ทานที่ได้ถวายไปแม้เพียงเล็กน้อย ก็ย่อมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่จะนับจะประมาณมิได้ เหมือนพระปรินทวัชชะเถระ ผู้ถวายทานถูกเนื้อนาบุญ ได้ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ทำให้ท่านได้รับอานิสงส์ใหญ่ ที่ไม่มีใครเหมือน พระอรหันตเถระรูปนี้น่ะ ท่านเคยสั่งสมบุญเอาไว้ ในยุคสมัยที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก หลายพระองค์ด้วยกัน อย่างในยุคของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า ปทุมมุตตระ ท่านได้เกิดในตระกูลของนายประตูเมือง ในหงสาวดีนคร ท่านมีทรัพย์สมบัติมาก เมื่อพิจารณาดูสมบัติเหล่านั้น ก็สอนตัวเองว่า จะต้องนำออก ด้วยการให้ทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้า เป็นประมุข ทรัพย์เหล่านี้ก็จะได้ เอาติดตัวไปได้ทุกภพทุกชาติ ท่านได้เห็นพระราชาในหงสาวดีนคร ทรงถวายทานอันประเสริฐ คือช้าง พร้อมด้วยบัลลังก์และพนักพิงแด่พระพุทธเจ้า ตัวท่านเองจึงอยากจะทำบุญ ที่ไม่เคยมีใครน่ะทำมาก่อน ท่านคิดที่จะถวายทานอยู่หลายวิธี ในที่สุด ก็มาตัดสินใจที่จะถวายไทยธรรม ชนิดต่างๆแก่ภิกษุสงฆ์100,000 รูป จึงไปว่าจ้างให้ทำฉัตร 100,000 คัน ถวายผ้า 100,000 ผืน ให้ทำบาตร 100,000 ใบ จ้างช่างให้ทำมีดโกน พระเข็ม มีดสำหรับตัดเล็บ ให้ทำพัดใบตาล พัดขนปีกนกยูง แล้วก็ไทยธรรมชนิดอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไม้สีไฟ ฝาบาตร สลกบาตร กระบวยตักน้ำ ผงย้อมผ้า และรางย้อมผ้า เมื่อรวบรวมไทยธรรมทุกชนิดแล้ว ก็กราบทูลขออนุญาตพระราชา ว่าจะถวายไทยธรรม แด่พระสงฆ์100,000 รูป ท่านก็ได้รับอนุญาตให้ทำทานได้7 วันเท่านั้นนะจ๊ะ อย่างไรก็ตาม ตลอดทั้ง7 วันนั้น ท่านได้ถวายทานด้วยมือของท่านเอง ทอดสายตา เห็นภิกษุสงฆ์จำนวนแสนรูป นุ่งห่มจีวร สีเหลืองอร่าม เห็นการลุก การนั่งของท่านเรียบร้อย สงบสำรวม โดยเฉพาะมีพระพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธาน ในท่ามกลางสงฆ์ ทำให้บังเกิดความปลื้มปิติ ในมหาทานที่ได้ทำไป รู้ว่าตัวเองเนี่ย ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ทรัพย์สมบัติที่ได้หมดไปเพราะถวายทานนั้นน่ะ ไม่ได้สูญไปเปล่า แต่จะเป็นเครื่องสนับสนุน ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ของภิกษุสงฆ์ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความรู้สึกเสียดายจึงไม่เกิดขึ้นในใจของท่านเลย กระแสบุญก็หลั่งไหลมา สู่ศูนย์กลางกายอยู่ตลอดเวลา หลังจากได้ถวายบาตรโลหะ แทนบาตรดิน หรือบาตรที่ภิกษุสงฆ์แสวงหากันมาเองแล้ว พระบรมศาสดาทรงเห็นบุญที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคต แก่บุคคลผู้ใจบุญท่านนี้ จึงทรงพยากรณ์ไว้ว่า มานพผู้ใด ได้ถวายทานอันประเสริฐ ไม่พร่องแก่เรา เราจะพยากรณ์แก่มานพนั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว จตุรงคเสนา คือ พลช้าง พลม้า พลรถ และพลเดินเท้าน่ะ จากแวดล้อมมานพนั้นน่ะเป็นนิจ รถ 60,000 คันประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง จากแวดล้อมมานพนั้นน่ะเป็นประจำ นารี 86,000 นาง ประดับประดาสวยงาม มีผ้าและอาภรณ์อย่างวิจิตร สวมใส่แก้มมณีและกุณฑล มีหน้าแฉลมยิ้มแย้มแจ่มใส จากแวดล้อมมานพเป็นนิจ มานพนั้นจักรื่นรมย์อยู่ในเทวโลก ตลอด 30,000 กัป จักได้เป็นเทวดาเสวยราชสมบัติในเทวโลก 1,000 ครั้ง และจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 1,000 ครั้ง จะได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์ โดยขนานับมิได้ เมื่อมานพนี้ อยู่ในเทวโลก พรั่งพร้อมไปด้วยบุญกรรม เทวดาจักทรงฉัตรแก้วไว้ให้ตลอด มานพนี้ ปรารถนาเมื่อใด ฉัตรอันเกิดแต่ผ้าและดอกไม้ ประดุจธรรมเนรมิต จักกั้นอยู่เหนือศีรษะทันที ในอีกแสนกัป พระบรมศาสดาทรงพระนามว่า โคดม จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก มานพนี้จักได้เป็นพระสาวกของพระบรมศาสดา มีชื่อว่า ปิลินทวัชชะ จักเป็นผู้อันเทวดา อสูร คนธรรพ์ ภิกษุ ภิกษุณีมาเคารพสักการะบูชา เป็นผู้ไม่มีอาสวะ แล้วจักนิพพาน เมื่อมานพได้รับฟังคำพยากรณ์อันเป็นสิริมงคลเช่นนั้นแล้ว ท่านก็ยิ่งเพิ่มพูนความปีติมากขึ้น เพราะเชื่อว่า พระดำรัสของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ ไม่เคยเป็นสอง ทุกถ้อยคำที่พระองค์ตรัส ล้วนเป็นความจริงแท้ จึงหาโอกาสสั่งสมบุญ เรื่อยมาไม่เคยขาดเลย ไทยธรรมทุกชนิด ที่เป็นของสมควรแก่สมณะบริโภค ท่านก็จะไปแสวงหา มาถวายจนได้ ตลอดชีวิตของท่าน ไม่เคยอิ่มในการให้ทานเลย พอละสังขาร ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติมากมายในสวรรค์ทั้ง6ชั้น เป็นเวลายาวนาน ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชาประเทศราช เป็นมหาเศรษฐีก็นับครั้งไม่ถ้วน พอมาในยุคสมัยนี้เนี่ย ท่านได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ได้ชื่อว่าปิลินทวัชชะ มีสมบัติมากมายก่ายกองทีเดียว เมื่อเติบโตขึ้น ก็ตั้งใจร่ำเรียน สติปัญญาของท่านก็เป็นเลิศ สามารถเรียนจนจบศิลปศาสตร์ทุกสาขา วันหนึ่ง ท่านได้ฟังพระธรรมเทศนา ในสำนักของพระบรมศาสดา เกิดกุศลศรัทธา จึงออกบวชตามพระพุทธองค์ บวชได้ไม่นานก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ พุทธพยากรณ์ที่ท่านได้รับมาในครั้งนั้น ได้กลายเป็นจริงทุกประการ นี่ก็เป็นตัวอย่างของท่านทานบดี ผู้ได้ถวายมหาทานบารมี ถูกเนื้อนาบุญ ทำให้ท่านได้อานิสงส์ใหญ่ มีบุญพิเศษ ติดตัวข้ามภพ ข้ามชาติ ส่งผลต่อๆกันมา ถึงภพชาติสุดท้าย คือ ทำให้ได้เข้าถึงเอกันตบรมสุข ในอายตนะนิพพาน นั่นก็เป็นเพราะ ท่านได้โอกาสดีๆ ก็ได้พบเนื้อนาบุญ ไทยธรรมก็พร้อม ศรัทธาก็มีอย่างเต็มเปี่ยม การที่ท่านไม่ยอมให้โอกาสดีๆนี้น่ะผ่านเลยไป ผลที่บังเกิดขึ้น จึงเป็นอย่างที่ หลวงพ่อได้กล่าวมาแล้วนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระ